10 ข่าวเด่นในรอบปี 2564 ของชาวอโศก ข่าวที่ 10 หมอแตงบ้านราช รับเกียรติบัตร ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศรีเมืองวาริน เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2564 เนื่องในวันรักการอ่าน อนุรักษ์มรดกไทยเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ในนามหมอพื้นบ้านบ้านราช ได้ร่วมออกงานร้านสมุนไพร และรับเกียรติบัตร ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศรีเมืองวาริน ด้านพืชสมุนไพร จากนายสมชัยบูรณะ นายอำเภอวารินชำราบ ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
5 4 3 2 1 เปิดแล้วครับตลาดประชารัฐ
ข่าวที่ 9 ผู้ว่าอุบล ทำพิธีมอบเรืออู่ข้าวอู่น้ำ พร้อมเปิดตลาดประชารัฐ คนไทยยิ้มได้ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดอุบลแห่งใหม่ จากที่ชาวบ้านราชเมืองเรือได้มอบเรือให้ท่านสฤษดิ์วิฑูรย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเดือนกันยายน 2562 และเมื่อ 29 พฤษภาคม 2564 วันที่ 20 กันยายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ บริเวณศาลาเรือนไทย หน้าศูนย์ราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีพิธีมอบเรือสองลำ ซึ่งพ่อครูตั้งชื่อว่า เรืออู่ข้าว เป็นเรือเอี้ยมจุ๊น และเรืออู่น้ำ เป็นเรือกระแชง จากนั้นเป็นพิธีเปิดตลาดประชารัฐ คนไทยยิ้มได้ ณ ศูนย์ราชการจังหวัดอุบลราชธานี หรือศาลากลางจังหวัดแห่งใหม่ ภายในงานมีผู้มาจำหน่าย โดยเป็นกรณีที่ทางจังหวัดได้ให้หมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก มาทำการค้าบุญนิยมเท่าที่เราจะสามารถทำได้ และยังให้แม่ค้าในอำเภอต่างๆ ได้เข้ามาร่วมค้าขายสินค้าดีเด่นที่แต่ละอำเภอจะพึงมีให้อีกด้วย โดยก่อนหน้านี้พ่อครูได้ระดมให้ทีมช่างชาวบ้านราช ช่วยกันลงทุนลงแรง ทำให้เต็มที่ ทั้งช่างไม้ ช่างปูน ช่างเหล็ก ช่างศิลป์ ช่างตกแต่งสถานที่ภูมิทัศน์ ช่างปรับพื้นที่ ทำให้ดีที่สุด เพื่อจะเป็นสมบัติของจังหวัด ของประเทศ และของโลก ข่าวที่ 8 พิธีบวชสิกขมาศรูปที่ 21 และ 22 ในปัจจุบัน พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้มีดำริให้มีการปรับสัดส่วนใหม่ของสมณะต่อสิกขมาศ คือสมณะ 3 รูป มีสิกขมาศได้ 1 รูป และในปี 2564 นี้ มีสิกขมาศมรณภาพลงจำนวน 2 รูป ทำให้ต้องบวชสิกขมาศใหม่ ดังนี้ 8.1 พิธีบวชสิกขมาศน้ำใจ แซ่ลิ้ม เป็นสิกขมาศรูปที่ 21 ของชาวอโศก สิกขมาศน้ำใจ เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่กับชาวอโศกได้ 30 กว่าปีแล้ว โดยเข้ามาอยู่ที่บวรปฐมอโศกตั้งแต่ปี 2530 ท่านอยู่วัดมา 8 ปี จากอารามิกา ก็ได้เลื่อนเป็นปะในปี 2538 และต่อมาในปี 2547 ได้เลื่อนเป็นกรัก และได้ย้ายจากปฐมอโศกมาอยู่ที่ราชธานีอโศก จนถึงวันที่สมควรเลื่อนฐานะ หมู่สมณะสิกขมาศจึงพิจารณาให้เลื่อนฐานะเป็นนักบวชหญิงชาวอโศกรูปที่ 21 โดยมีพิธีบวชในวันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2564 8.2 พิธีบวชสิกขมาศเพียงแก้ว อโศกตระกูล เป็นสิกขมาศรูปที่ 22 ของชาวอโศก วันที่ 26 พฤษภาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ได้มีพิธีบวชสิกขมาศเพียงแก้ว อโศกตระกูล อายุ 73 ปี เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา อดีตรับราชการครูที่จังหวัดนครปฐม หลังจากที่ได้ลาออกจากงานก็เข้ามาอยู่ในชุมชนปฐมอโศก เป็นคนวัด อารามิกา จนมาเป็นปะและกรักตามลำดับ ขณะเดียวกัน ปะงามงานนาวาบุญนิยมก็ได้เลื่อนฐานเป็นกรัก คุณปะหญิงสุรีแซ่ซือ เลื่อนฐานจากอารามิกาเป็นปะหญิง และมีคนวัดหญิงสมัครอารามิกาจำนวน 15 คน เพื่อเพิ่มฐานในการฝึกฝนตนเองทางธรรม มีข้อวัตรปฏิบัติที่เข้มขึ้น ข่าวที่ 7 บุญนิยมทีวี คืนสู่ดาวเทียมอีกครั้ง หลังจากที่บุญนิยมทีวีจอดับไป เปลี่ยนจากระบบดาวเทียมมาออกอากาศในระบบออนไลน์เต็มรูปแบบ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นับเป็นเวลา 16 เดือน เช้าวันที่ 19 สิงหาคม 2564 หลังจากที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์
ก็พยายามกัดฟันสู้กันเต็มที่
ทราบข่าวเรื่องสัมปทานดาวเทียมกลับมาเป็นของแผ่นดิน ท่านจึงมีดำริจะเผยแพร่โลกุตตรธรรมผ่านดาวเทียมอีกครั้ง ในกาลที่ไวรัสโควิด-19 ระบาดหนักไปทั่วโลก ประชาชนทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส ธรรมะโลกุตตระจะเป็นแสงส่องสว่างที่ปลายอุโมงค์ ลูกหลานชาวอโศกจึงมีการประชุมปรึกษาหารือกันหลายครั้งอย่างเร่งด่วน และมีมติอย่างเป็นเอกีภาวะที่จะเปิดบุญนิยมทีวีผ่านดาวเทียมอีกครั้ง เที่ยงคืนวันพุธที่ 1 กันยายน 2564 แรม 9 ค่ำ เดือน 9 คือฤกษ์ดีมงคลดี ที่บุญนิยมทีวีกลับมาออกอากาศทางดาวเทียมอีกครั้ง ข่าวที่ 6 ค่ายอุโบสถศีลชาวอโศก ออนไลน์ ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 10-12 ธันวาคม 2564 เปิดค่ายอุโบสถศีลชาวอโศก ออนไลน์ ครั้งที่ 1 ชื่อรุ่น ถึงกายห่างไกล แต่ใจไม่ห่างวัด ค่ายอุโบสถศีลเปิดต้อนรับทุกคนเข้าสู่สังคมชาวอโศก แต่ได้งดกิจกรรม เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดเมื่อราว 2 ปีที่ผ่านมา โดยปกติกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกเดือนเป็นประจำ ส่วนชื่อก็จะเรียกแตกต่างกันไป เช่น ที่ปฐมอโศกจะเรียกว่าชีวิตดีทีละก้าว ที่สันติอโศกเรียกค่ายอุโบสถศีลสันติอโศก ที่บ้านราษฎร์ก็จะเรียกว่าค่ายสัมมาอริยมรรค เป็นต้น สมาชิกลงทะเบียนเข้าค่ายออนไลน์ครั้งแรกนี้ 97 คน ส่วนใหญ่เป็นวัยกลางคน มีเด็กๆอายุน้อยคือ 6-7 ขวบ 2 คน ข่าวที่ 5 อาจารย์สมเกียรติ พงษ์ไพบูลย์ เสียชีวิต ชาวอโศกจัดงานอย่างสมเกียรติ แกนนำพันธมิตรมาร่วมรำลึกที่บวรสีมาอโศก วันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 เวลา 11:10 น.อาจารย์สมเกียรติ พงษ์ไพบูลย์ได้เสียชีวิตจากอาการป่วยที่โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมา ในช่วงเย็นวันเดียวกัน ทางทีมงานบุญนิยมทีวี ได้ทำรายการรำลึกถึงความดี โดยมีแกนนำพันธมิตร ญาติธรรมชาวอโศก เข้าร่วมรายการทางออนไลน์ ออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์บุญนิยมทีวี วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา เจ้าหน้าที่จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เดินทางมาเพื่อรับร่างของอาจารย์สมเกียรติ พงษ์ไพบูลย์ เนื่องจากได้บริจาคร่างกายเพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์ และมีผู้มาร่วมส่งร่างอาจารย์สมเกียรติประมาณกว่า 400 คน
แผ่น ดิน มืดมน ดาวสัทธ
วันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ได้มีกิจกรรมรำลึกคารวาลัย อาจารย์สมเกียรติ ผู้อยู่ในใจเราตลอดกาล ในส่วนกิจกรรมมีการพูดคุยจากบุคคลต่างๆ มีการแสดงดนตรีผ่านวิดีโอออนไลน์ และสดจากบวรสีมาอโศก สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้มาร่วมงาน และผู้ที่ได้รับชมผ่านสถานีโทรทัศน์บุญนิยมทีวี
เกียรติคง ยืนเด่นโดยท้าทาย
ข่าวที่ 4 ชาวอโศกจัดงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ ครั้งที่ 45 และงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ ครั้งที่ 44 แบบออนไลน์ ครั้งแรก ข่าวที่ 4.1 งานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ ครั้งที่ 45 แบบออนไลน์ เมื่อวันที่ 21-28 กุมภาพันธ์ 2564 ชาวอโศกจัดงานพุทธาแบบออนไลน์ครั้งแรก ตามนโยบายของส่วนกลาง โดยทุกบวรของชาวอโศกได้ร่วมรายการต่างๆ ซึ่งมีบวรราชธานีอโศกเป็นบวรหลักในการจัดรายการของงานพุทธาภิเษก รายการต่างๆ ก็มีรายการทำวัดเช้า ประชุมย่อยธรรมะ และรายการภาคค่ำ ซึ่งช่วงทำวัดเช้าในครั้งนี้ พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้เทศนาในเรื่องเปิดยุคบุญนิยม เริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา โดยในช่วง 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 30 นาที เป็นเวลาสวดมนต์ ยกเว้นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ เป็นช่วงเวลาสอบปริยัติหรือทฤษฎีทางธรรมะ และในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ เป็นเวลาสรุปงานพุทธาภิเษกทางออนไลน์ ข่าวที่ 4.2 งานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ ครั้งที่ 44 แต่จัดแบบออนไลน์ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 4-10 เมษายน 2564 สมณสิกขมาศและชาวบวรต่างๆของชาวอโศก จัดงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ ครั้งที่ 44 แบบออนไลน์เป็นครั้งแรกในสถานที่ของตน ให้ได้พัฒนาทั้งกาย อันคือจิต มโน วิญญาณของตน ให้มีคุณสมบัติเป็นพระแท้ๆ แทนการปลุกเสกวัตถุเครื่องรางของขลัง ที่ไม่ได้พึ่งกรรมของตนเอง ที่พุทธแท้ๆไม่ได้สอนไว้ และได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ในบวร ได้แก่อาคาร สถานที่เก่าแก่ เก่าเก็บ ที่รกรุงรัง กลับมาสะอาดสะอ้าน น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ข่าวที่ 3 งานวบบบ และเพื่อฟ้าดิน ออนไลน์ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 ชาวอโศกได้จัดกิจกรรมงาน วบบบ หรือวิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม ครั้งที่ 8 และงานพฟด หรืองานเพื่อฟ้าดิน ครั้งที่ 20 และในปีนี้เป็นการจัดงานออนไลน์ครั้งแรกอีกด้วย เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ชาวอโศกตกลงการจัดงานร่วมกัน โดยพี่น้องชาวอโศกแต่ละบวร อยู่ภายในบวร ไม่เคลื่อนตัวมารวมกันเหมือนทุกปี และเป็นการเคี่ยวเข้มภายในบวรของตนเอง มีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่น ฟังธรรมพ่อครูในช่วงทำวัตรเช้า ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งแต่ละบวรจะสามารถเข้าร่วมได้ทุกกิจกรรม และส่งภาพสดมาร่วมบรรยากาศด้วย ในวันสุดท้ายของงานยังคงมีการจัดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ และเป็นครั้งแรกที่ผู้สมัครสอบสามารถสอบออนไลน์ที่บ้าน และส่งคำตอบมายังส่วนกลาง เพื่อให้สมณะได้ตรวจให้คะแนนด้วย จึงถือเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของพี่น้องชาวอโศก และได้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล ที่จะอยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติได้อีกด้วย ข่าวที่ 2 บวรต่างๆ และเครือแห ประชุมอปริหานิยธรรมร่วมกับพ่อครู แบบออนไลน์ ครั้งที่ 1 พ่อครูสมณโพธิรักษ์ มีดำริที่จะสำรวจบวร อาวาสถาน ชุมชนชาวอโศก ว่ามีอยู่กี่แห่ง และมีประจำอยู่กี่คน มีที่ดินของชาวอโศกอยู่ที่ไหนบ้าง ดำเนินกิจการกันเจริญหรือเสื่อมอย่างไรบ้าง เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา การรายงานข้อมูลในครั้งนี้ แต่ละแห่งรายงานกิจกรรมกิจการ จำนวนผู้พักค้าง และพื้นที่ของตนเอง และการพัฒนาตนเองและหมู่กลุ่ม ให้พ่อครูได้ทราบ และได้ให้โอวาทส่งท้ายโดยสรุปว่าเราดำเนินชีวิตเป็นระบบ โดยใช้คำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำให้เราไม่อดอยาก มีความสัปปายะในปัจจัยสี่ ข่าวที่ 1 โพธิบูชา กตัญญูถวายพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ในวาระที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์มีอายุย่างเข้า 88 ปี ชาวอโศกทุกบวรจึงพร้อมใจกันปฏิบัติบูชา ด้วยการพัฒนาจิตวิญญาณของชาวชุมชน ด้วยกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสมของแต่ละบวร อาทิเช่น การทำสามอาชีพกู้ชาติ การจัดกิจกรรมวันบวร โฮมแฮงพัฒนาชุมชน การรวมกลุ่มกันอ่านหนังสือธรรมะที่พ่อครูเขียน เป็นต้น ทั้งนี้เป้าหมายก็เพื่อการฝึกฝนปฏิบัติ ลดละกิเลสของลูกๆแต่ละคน เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ ทั้งปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม และปฏิเวธธรรม นอกจากนี้ชาวอโศกยังได้ร่วมด้วยช่วยกัน แบ่งปันพี่น้องประชาชน และมีส่วนร่วมป้องกันในสถานการณ์โควิด-19 เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาตามคำสอนของพ่อครูที่ให้พึ่งตนจนเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ อาทิเช่น การจัดทำกระท่อมปัญญาสมุนไพรที่บวรราชธานีอโศก นอกจากจะมีกระท่อมแบ่งปันที่ไว้สำหรับแบ่งปันพืชผักและของใช้ต่างๆแล้ว ก็ยังได้เพิ่มกระท่อมปัญญาสมุนไพรไว้บริการสำหรับผู้อยู่ในภาวะเสี่ยง หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วย
เทียมเสมอ
ชาวกองทัพธรรมบริจาคข้าวสาร ครั้งที่ 1 จำนวน 2 ตัน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 ที่กรุงเทพมหานคร และแบ่งปันพี่น้องบวรสันติอโศก เพื่อการบริโภคในชุมชนในช่วงที่ล็อกดาวน์ชุมชน และครั้งที่ 2 ชุมชนสวนส่างฝัน จังหวัดอำนาจเจริญ และชาวบวรศรีษะอโศก ก็ได้ร่วมบริจาคข้าวไร้สารพิษด้วย รวม 7 ตันกว่า จากนั้นจึงนำส่งศูนย์พักคอยผู้ป่วยในนามกองทัพธรรมมูลนิธิ ตัวแทนบวรปฐมอโศก ถวายข้าวสังหยดให้พ่อครูสมณโพธิรักษ์ จำนวน 4 ตัน ณ หมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก ซึ่งก่อนหน้านี้ ตัวแทนจากบวรปฐมอโศก ก็ได้นำข้าวหอมมะลิ และข้าวสังหยดประมาณ 400 กิโลกรัม ไปถวายให้กับหลวงปู่พุทธอิสระ ที่วัดอ้อน้อย จังหวัดนครปฐม
คำสั่ง
นอกจากจะมีแค่อาหารพอพึ่งพาเลี้ยงตนเองได้แล้ว ก็ยังมีพอแจกแบ่งปันให้กับคนอื่นๆได้ ซึ่งก็ตรงกับความตั้งใจของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ที่ต้องการให้ชาวอโศกผลิตอาหารให้แก่โลก แม้จะยังทำได้ไม่มาก แต่ก็จะยังคงทำต่อไป
หนึ่งปีเวียนมา
ชาวชุมชนสาลีอโศก จัดขบวนการกลุ่ม รวมพลังเพาะพันธุ์กระชาย เพื่อใช้ในชุมชน เหลือแบ่ง แจกจ่าย เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เท่าที่จะทำได้
เวียนมาจรด หลอมใจ อโศกไว้รวม
ประชุมสาธารณสุขบุญนิยม วาระระดมปลูกฟ้าทะลายโจร
ได้
ช่วยชาติต้านโควิด
เหมือน ผองเพื่อนพร้อมเพรียง
ทีมกสิกรรมไร้สารพิษราชธานีอโศก ได้แจกผักบุ้งปันสุขให้กับผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19
กัน เมื่อถึงวัน อโศกรำลึก